สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ5 โมงแลงนะครับผม ก็มาอัปเดตนะครับ หลังจากที่เอารถเข้าศูนย์ไปนะครับผมก็ จอด ไว้เดือนหนึงบ่ได้ขี่นะครับ ที่ว่าหน้าจอ รถมันขึ้นพวงมาลัยแล้วก็เบรกระบบเบรก ABS เข็มไมล์บ่แล่นนะครับ ไปเข้าศูนย์มาแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า อันยังเป็นคือเก่าครับผม เขาก็ยังหาสาเหตุบ่พ้อนะครับผม หาสาเหตุบ่พ้อว่าเป็นเพราะอิหยังนะครับ เขาเลยนัดมาให้ มื้อหน้ามาใหม่นะครับผม เพราะว่า มันอาจจะได้จอดรถค้างคืนนะครับผมได้จอดรถไว้หลายมื้อเขาว่านะครับ ผมก็เลย บ่มีรถกลับบ้านนะครับผม ผมก็เลยบอกเขาเอาไว้มื้อหน้าเดี๋ยวผมจะเข้าไปใหม่นะครับ หาวิธีแก้นะครับผม ก็ วัยรุ่นเซ็งนะฮะผมวัยรุ่นเซ็งนะครับผมตอนนี้ก็ยังขี่รถอยู่นะครับผมขับรถอยู่นะครับ แต่ก็บ่ขับเร็วคือเก่านะครับผมย้านนะครับ นี่เข็มไมล์ก็บ่วิ่งนะครับ เนี่ยเข็มวัดรอบมันวิ่งอยู่นะครับผม ส่วนน้ำมันนะครับผม มันเป็นนำเกียร์ผมบอกเลยว่ามันเป็นนำที่ระบบมัน ไฟสัญญาณเตือนมันขาดหรือว่าเข็มไมล์มันขาดนะครับ ผมเติม500ไหม นะครับ หัวก็ขึ้นมา3ขีดนี่500คือเติมได้หน่อยแต่ว่า คือที่มันอีกไปแบบ4ขีดมันเด้เกือบครึ่งถังหมดเด้ ผมก็เด้งขึ้นมานี่ผมว่ามันอาจจะมีส่วนในการ มีปัญหาพวกนี้นะ ก็ ค่าใช้จ่ายเขาก็บ่คิดนะครับผมเพราะว่ายังตรวจหา สาเหตุบ่พ้อนะครับผมเขาว่าบางเทื่อเขาอาจจะได้รื้อ คอนโซลตัวนี้นะครับผมเบิ่งหา สาเหตุมันเพราะว่า อาจจะเป็นที่ หนูกัดสายนะครับผมแต่ว่าหาสายที่มันขาดบ่พ้อนะครับผมอาจจะได้รื้อคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับผม ครับเพราะว่าเขาใช้คอมเช็คตรวจเช็คระบบไฟแล้วมันก็ปกตินะครับผม เพียงแค่หาจุดที่มันแสดงขึ้นมา บ่พ้อนะครับผม ทางศูนย์เขาบอกว่าเอาจะให้ผมจอดรถไว้สัก2มื้อมื้อ2มื้อนะครับผม ให้เขาตรวจเช็คอย่างละเอียดอีกเทื่อหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเผอิญผมว่าสิจอดอยู่แล้วแต่ผมบ่มี รถกลับบ้านนะครับผมเพราะว่า จากศูนย์ห่างจากบ้านผมก็30กว่าโลนะครับผมบ่มีรถกลับบ้านนะครับอีกอย่างหนึ่งทั้งลูกสาวผมมานำ นอนหลับแล้วอยู่กับพ่อหมดมื้อเลยมื้อนี้ <laughs> อยู่ศูนย์รถกับพ่อหมดมื้อเลยนะครับ ก็จั่งใดก็ถ้าติดตามชมนะครับ มันสิเป็นเพราะอิหยังนะครับผม เพิ่นสันนิษฐานว่าสาย สันนิษฐานว่าเกิดจาก หนูกัดสายไฟว่าซั่นแต่ว่าหาสายที่มันขาดบ่พ้อ เขาเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ของเขาน่ะระบบของเขาล่ะครับ ระบบของทางศูนย์เขาบอกว่าเขายังบ่เจอสาเหตุ นะครับ เขาก็ล่ะอยากให้เอารถมาจอดเพื่อเช็ครายละเอียดอีกเทื่อหนึ่งนะ ก็ หาแต่แนวเสียตังค์นะครับซุมื้อนี้ รถบ่ขี่หลายก็เสีย ขี่ก็เสีย บ่ขี่ก็เสีย โอ้ย แนวกินซะบ่ เขาเอิ้นว่ารถเนาะ ครับผม ก็ไปตั้งแต่ 9 โมง 10 โมงครับ นี่ประมาณ 5 โมงแล้วก็ยังบ่ฮอดบ้านอยู่ บ้านไปเฮ็ดงานมาเลย ก็ถ้าติดตามคลิปต่อไปครับ EP 3 ต้องมีแน่นอนครับ นี่ EP 2 มารายงานให้ฟังครับ เพราะว่ายังบ่เสร็จ โอ้ เขาก็เท่ว่ะ ยังบ่เสร็จนะครับผม ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ เข้าศูนย์แล้วก็ยังเช็คหาอาการยังบ่พ้อนะครับผม แต่ผมถามเขาว่าขี่ได้ปกติบ่ ก็ขี่ได้ปกติซั่น บ่กล้าขับเร็วแล้ว บ่กล้าขับขี่ปกติแล้ว เพราะว่ามีปัญหาที่โชว์ขึ้นหน้าจอ ความสบายใจในการขับขี่มันก็บ่เต็มร้อยเนาะ ครับผม ก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงครับ ค่อยเอาเข้าศูนย์อีกเทื่อนึงเนาะ นะครับผม ก็มีหยังก็คอมเมนต์มานะครับผม มันเกิดจากสาเหตุหยังก็ลองแชร์ความคิดเห็นมาเบิ่งนะครับผม สาเหตุมันเกิดมาจากหยังนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ มารับฟังปัญหานะครับ การจอดรถถิ่มไว้เดือนหนึ่งนี่มันมีปัญหาจังซี่ล่ะ บ่ขี่มันอะไรก็ได้นะครับผม โอ้ย ครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ไว้เจอกัน EP 3 นะครับผม เดี๋ยวเจอกัน EP 3 สำหรับมื้อนี้ก็จบแค่นี้ครับผม เพราะว่ามันยังหาอาการบ่ได้ ก็หมดคำสิเว้าคือกันล่ะผมก็ได้ บ่ได้ไปไสมาไสละ เอ้า เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ EP ต่อไปนะครับ แล้วอีก 2-3 มื้อแล้วผมก็สิเอาเข้าไปศูนย์ มื้อนี้วันพุธ น่าจะเป็นวันศุกร์พุ้นล่ะไป ก็สิได้เอาเข้าไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ